สวัสดีครับ พอดีสั่งของมารีวิวนะครับ เรามาใช้งานจริงด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ รางปลั๊กไฟสายยาว 10 เมตรนะครับ สั่งมาจาก TikTok นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูข้างในจะเป็นยังไงนะครับ โชว์กล้องดูด้วย สายยาว 10 เมตรนะครับ สภาพสมบูรณ์ดี มีการกระแทกอะไรไหม ไม่มี อ๋อ เดี๋ยวจะต้องคอมเมนต์บอกว่าไม่มีการกระแทก แต่ว่าของก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหม ไม่เสียหาย โอ้ สวยงามดีเนาะ สวยงาม มี USB 2 ช่องนะครับ แล้วก็รูปลั๊กเสียบแบบ 3 ขา มีอยู่ 3 ช่อง แล้วก็ 2 ขา มีอยู่ 4 ช่อง รวมทั้งหมด 7 ช่องนะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค สวยงาม เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับว่าเสียบติดทุกช่องไหมนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม